สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็จะมาดูไอการทำอาหารของอินเดียกันนะครับพวกแขก โอ้มันก็จะเอาอะไรขนมปังโคเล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  ใส่จานใส่จานใส่จานแล้วมีอะไรมีมะเขือ มี โอ้โห คนรอเยอะมากคนรอเยอะมากโอ้ยได้แล้วไอ้หัวร้านได้แล้วคนได้แล้วคนนึงโอ้โหถ่ายรูป อาหารนี่เป็นอาหารเรือรสจากประเทศอินเดียอันดับแรกก็ต้องมีหัวหอมนะครับหัวหอมแล้วก็ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเคีย แล้วก็เทน้ำมันนะครับโอ้โหรุ่นขนาดนี้ <laughs> เบาหวานได้เลยนะเนี่ยโอ้ยความอ้วนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีพริกหยุมพริกใส่นะครับก็หยุมพริกใส่เลยนะครับ โอ้โหเสียงเกียร์รถ แล้วก็ปาดมะเขือเทศนั่นเองนะครับ ปาดลงหั่นโอ้ยระวังมีดไอ้พ่อเอ้ยโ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 อ้ยคล่องครับคล่องโอ้ยนี่ฉันเรียนไหมนี่รู้ไม่ต้องห่วง ก็ปาดลงนะครับปาด เอาลูกที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ ปาดลงเสร็จหยุมอ๋อยังไม่หยุมนะครับปาดลง ปาดลงแล้ว สุดยอดนะครับอาหารอินเดีย อย่างของบางนี่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เอาปาด โอ้มาปาดหลายถึงพอยแม่โอ้ยบาดนี่โอ้ยขาดทุนตะนอกโก อ๋อไม่เป็นไรบังสู้ตาย อันนี้สู้ตาย ปาดลง เอาเฮียจานหนึ่ง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวอันนี้เจ้าใจเย็นอย่าเพิ่งจ่ายเงินเดี๋ยวตามคิว มึงเห็นบ่นะเงินกูนี่ชาวบาทนี่มึงเห็นมันนี่ชาวบาทอ๋อเดี๋ยวใจเย็น ไอ้กูฟ้าวกูหิวไอ้ อ๋ออีนี่เดี๋ยวใส่ผงชูรสก่อนโอ้ยชูรสโอ้ยใส่ลายโอ้ยแป้งเกลือ มาซาล่าโอ้ยใส่เข้าไปแล้วอันนี้พริกผงนี่เนี่ยอีกพริกผงสามแล้วพริกผงสี่แล้ว อันนี้อะไรอันนี้อะไรกูก็ไม่รู้ อันนี้อะไรใส่โอ้โห ผงมาซาล่าก็ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เครื่องเทศอะไรสักอย่าง เอาแล้วมาก็โคเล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  เฮ้ อาหารอินเดียมันต้องพันนี้แหละ โคเรก่อนเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวใจเย็น โคเรไปเรื่อยๆครับโคเรไปเรื่อยๆ โอ้ยตกหนุ่มใส่สะบ้อว่าไม่ได้นี่คนลาย โอ้อาบังเร็วๆหน่อยบังหิวอาบังเร็วหน่อยโอ้เดี๋ยวนี่กำลังรอก่อน โอ้ยหิวแล้ว ใจเย็นนี่ใจเย็นเอาได้แล้วนี่ได้แล้วขนมปังมาแล้ว ขนมปังขนมปัง ฉีกถุงแล้วเดี๋ยวอย่างนี้ใจเย็นรอก่อนนะอย่างนี้รอก่อน เอาจากก้อนเอาจากก้อน
मतलब दो कुछ पहले एक
เออนั่นละนั่นละเอาจากบาทเอาจากบาท
ठीक है।
นี่บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวเต้าหัวรุดเลย โอ้ยเป็นตาแซบเนาะโอ้ยมะเขือเขือเอ้ยเป็นตาแซบเป็นตาแซบเบิ้งยังละสูตีกันแล้วบอกโอ้ยอย่าเพิ่งญาติกันได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใจเย็นใจเย็นนี่ใจเย็นโอ้ยหิวแล้วแล้วแน่บังโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น กำลังได้ที่แล้ว นายจ๋ารอก่อน ใส่เข้าไปหลายๆก่อน โอ้ยสะบัดน้ำโอ้ยลาเต็มไม่ต้องห่วงโปรตีนอะไรแล้วล้วนเลย
भैया 3 प्लेटें
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เร็วเร็วเร็วเอาบังเร็ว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 หิวแล้วหิวแล้วเร็วเร็วเงินก็จ่ายแล้วโอ้โหยังอีนี่มึงยังไม่จ่ายกูใจเย็นมึงยังไม่จ่ายกูกูยื่นให้แล้วนะบังเออมึงชักคืนแล้วไอ้ซาดกูเห็นอยู่อ๋อได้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  เอาแล้วมาแล้วมาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วอีนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรกูก็ยังไม่รู้เลยกูทำมาเป็นร้อยๆปีแต่กูยังไม่รู้เลยนี่ต้นหอมผักชีโรยลงไปแล้ว โรยลงไป โอ้ย ใจเย็นพี่น้องใจเย็น ใจเย็นนะนะจ๋า เร็ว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 เอาบังเร็วเร็วหิวหิวหิว โอ้โหมึงจะรีบไปไหนพ่อมึงจะตายเลยไง ไอ้เอาบังเร็วๆหน่อยหิวข้าวแล้ว เอาได้แล้วหนึ่งจานแล้วหนึ่งจานนี่ผ่านหลุมอีนี่มึงเอากี่แผ่น ไอ้สองแผ่นสามแผ่นมึงเขาเลมเลยเขาเลมเลยสองแผ่นสามแผ่นกูเอาหมดเลยโอ้โหอีนี่เออเฮ้ยมึง นี่กูมีวัฒนธรรมกูต้องไม่ใช้มือ แต่กูหยุมให้โอ้จึ๊บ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 เอาเฮ้ยร้อนโอ้ยคุณอุ้ยหวานอุ้ยร้อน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 ว้ายว้ายอุ้ยจับหูไม่ได้ว้ายเดี๋ยวขี้หูติดเอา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  ใครเอามั่งเนี่ยโอ้ยเอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเอ้ย พอแค่นี้ก่อนอีนี้ลาไปก่อนนะวันนี้